สวัสดีค่ะ แอมที่ปรึกษาการขาย Benzcertified Usedcar by Millennium Auto Group สาขาลาดพร้าว 112 ค่ะ วันนี้นะคะเป็น EP 1 นะคะ ที่เราทำยูทูบเบอร์กันนะคะ แอมจะพาไปดูนะคะอาชีพเซลล์นะคะ ที่ใครๆเขาว่าง่ายแล้วก็สบายเนี่ย จริงหรือไม่ยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะเรามาไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาขอยอดนะคะ ให้ยอดขายปังๆนะคะ เราไปทำงานกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะแอมอยู่ที่ตึกรีคอนนะคะ เป็นสถานที่ปรับสภาพรถก่อนนำขึ้นบนโชว์รูมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่รีคอนนะคะเขามีการทำงานอะไรยังไงกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็ได้เวลาทานข้าวเที่ยงของพวกเราแล้วนะคะ นี่อาหารหลักของพวกเรามีอะไรคะน้องเบลน้องพลอยนะคะ
วันนี้มีส้มตำนะคะแซ่บมากๆเลย แล้วที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคอหมูย่างนะคะ
โอ้ โห คืออะไรคะข้าวหมูย่าง แล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะคะข้าวเที่ยงของพวกเรา
วิบ่ายสองนะคะวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลย
บ่ายสอง วันนี้ลูกค้าเยอะมากใช่
ก็เลยมาทานข้าวช้านะคะ
เราต้องเอาลูกค้าก่อนทานข้าวที่หลัง
อืม
ค่ะงั้นพวกเราขอตัวเนาะไปทานของแซ่บกันก่อนนะคะบ๊ายบา
แซ่บมาก บ๊ายบายค่ะ
ย ค่ะและในส่วนตรงนี้นะคะเป็นรถที่ปรับสภาพนะคะ ผ่านการตรวจสอบมาจาก recon เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะเมื่อมาจอดที่โชว์รูมเรานะคะ หน้าที่ของเซลล์และที่ปรึกษาการขายนะคะ ก็ต้องมีการตรวจเช็ครถอีกนะคะ ว่ามีรอยไหมแล้วก็ถูกต้องตามเอกสารของเราไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเราต้องเช็คอะไรบ้าง